การเป็นตัวเองที่สมบูรณ์แบบ คือการสำแดงการเป็นแบบฉบับของตัวเอง เพราะทุกคนในโลกทุกบีอิ้งในจักรวาล เป็นประกายแสงหนึ่ง มาทำงานเป็นตัวแทนของพระเจ้าพระเจ้า พระองค์แบ่งตัวเองออกมาเป็นอเนกอนันต์ ไม่เคยสร้างใครให้ซ้ำกัน การเป็นตัวเองอย่างมั่นใจเป็นสิ่งสำคัญ ไม่มีคนอื่นเข้ามาเหลื่อมล้ำในการเป็นเรา เมื่อตั้งจุดศูนย์กลางภายใน เราจะพบกับพระเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในณ ปัจจุบันขณะอันเป็นนิรันดร์ที่นี้ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีใครรับรองอะไรแล้ว หยุดการทำทุกสิ่ง หยุดแสวงหาใดๆเป็นความศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไปเลยไม่ต้องเปลี่ยนอะไร ในความเป็นไม่เคย บกพร่อง ทุกอย่างจะเปลี่ยนตามเรา คุณลักษณะเดิม คือแสงสว่างและความรักเราจึงกลายเป็นสถานีบริการอยู่ในคลื่นมิติหาแล้วในรูปแบบของการเป็นตัวเองนั้นงดงาม เมื่อตั้งจุดศูนย์กลางภายใน เราจะพบกับพระเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในณ ปัจจุบันขณะอันเป็นนิรันดร์ที่นี้ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีใครรับรองอะไรแล้วหยุดการทำทุกสิ่งหยุดแสวงหาใดๆเป็นความศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้รู้ผู้เตือนผู้เบิกบานไปเลยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรในความเป็นไม่เค ยบกพร่อง ทุกอย่างจะเปลี่ยนตามเรา คุณลักษณะเดิมคือแสงสว่างและความรัก เราจึงกลายเป็นสถานีบริการ อยู่ในคลื่นมิติ 5 แล้วในรูปแบบของการเป็นตัวเองอันงดงาม